สวัสดีจ้าพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องเด้อมือนี้เด้อ พอได้ เข้าพึ่งเข้ามาจ้า พึ่งเข้ามาพี่น้องพึ่งเข้ามา ไปรุ่นกันจ้ะ ว่าสิหมานบ่เด้อพี่น้องเด้อว้าดพี่น้อง เห็นแล้วเด้อจ้า พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่พูนน่ะ นางเต้าเมาดอกดำกูหลูอยู่พี่น้องมาทางนี้มาทางนี้ ไปทางนี้ก่อนพี่น้อง พาดคือดอกใหญ่แต่จ้า โอ้พี่น้องเอ้ยหมานแล้วเด้อจ้า พาดตั้งข้าวเมาอยู่พี่น้องเห็นบ่ นี่สองดอกพี่น้องสองดอก อืม ดอกยางงามคู่กันพูหลูอยู่พี่น้องเอ้ย เอาหาเบิ่งอีกพี่น้อง หาเบิ่งอีกก่อนค่ะ พูนน่ะพี่น้องหมานแล้วเด้อ เฮ้ย เข้ามากับหมาน ไปจ้าไปดูกันอีกพี่น้อง สิมีอีกบ่ นี่จ้ะ พอหมานแล้วเด้อพี่น้องเด้อพอได้แกงแล้วล่ะ มาพี่น้องมาหมุนน้ำกัน หมุนค่ะหมุน นั่งเบิ่งก่อน สองจนว่าได้พี่น้องมืด ฝนตกพี่น้องคุณดอกนึงเห็นป่ะจ้า เอ้ยพอเอ้ย กำลังออก ซองอีกก้อนซองอีกก้อนพี่น้อง เที่ยหมานอีก ตั้งกระเมาอยู่ว่าติพี่น้อง มุด มุดคักมุดแน่ละเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี่นี่ดอกหนึงพี่น้องเห็นบ่ นี่จ้ะกำลังออกพี่น้องกำลังออก เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ด เก็บเห็ดตับเต่าอีกก้อนพี่น้อง เก็บเห็ดเผิงตับเต่าอีกก้อน ดอกบักใหญ่ผู้บูพี่วี กำลังหมานละพี่น้องบาทเนี่ย พอได้อยู่ได้กินละเด้อบาทเนี่ยพี่น้อง ไปค่ะไปรุ่นอีก ไปรออีกก็ดูพี่น้อง ที่มีอีกบ่ ว้าดพี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วเด้อจ้ะดอกบางไงโคโปอยู่พี่น้อง สองดอก พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้า นี่พี่น้องอยู่เป็นเป็น สองดอกคู่กันนะพี่น้องเนาะ เฮ้ย งามงามค่ะงาม งามหลายพี่น้องงามหลาย อัน จะเป็น ย่านเขาเจ้ามาญาติ เปล่าเก็บบ่ได้ถ่ายฮอดรูปพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องดอกนึง มาจ้ามาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องนี่ อยู่น้ำใหม่นี่พี่น้อง ถ่ายเอารูปกันนี่ โอ้มางามแท้ สองดอกเพอเวอร์โอ้โหพี่น้อง บาทเนี่ยพี่น้องเฮ้ย พอแล้วพี่น้องพอแล้ว อีกก้อนพี่น้องเอาไปเอาอีกก้อน เดี๋ยวเข้าไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปตั้งเต้าเป่าอยู่พี่น้อง อดซ้อนแล้วค่ะสองดอกพี่น้องสามดอกสี่ดอกพี่น้อง บาดนี่แหละ มูเจ้าเบิงเด้อบาทนี่ นี่แหละแม่สูรอดย่างคักได้พี่น้องบาทนี่ อึบดุดคักดุดดุดดุด ดุดพี่น้องดุด ดุด โอ้ยพี่น้อง เห็ดกำลังออก อึบ ปูสองดอกอยู่ในอุ้มพุ่นพี่น้อง พุ่นเห็นบ่ พี่น้องมื่อเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่พี่น้อง อีบ เมฟคักๆพี่น้องเอ้ย ปูนดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้าอืด เอาก่อนพี่น้องเอาก่อนเอาก่อน เห็นบ่จ้าเห็นบ่ อึบอึบอึบ โอ้ย โอ้ย ได้สี่ดอกพี่น้องอุ้มนี่ อึบ อึบโอ้ยหักซ้ำพี่น้อง เฮ้ยตะนายแท้ อัน เฮ้ย อันนั้นกิน บักหอยเลียกินพี่น้อง หอยเลียกิน ขายังน้อยนึงก็เลยหักเปาะบัดนึงยายพี่น้องจ๋า อ่อนซ้อนน้ำแม่สูบ่ค่ะ พุ่นนะค่ะ ไปจ้ะ เลาะอีกก้อนพี่น้อง เที่ยวหมานอีก ค่ะมาเลาะน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีอีกบ่พี่น้องมีอีกบ่ หาซองหาก่อนเด้อ เที่ยวพออีกพี่น้อง พออีกแล้วจ้า อุ้ยพี่น้องจ๋า พี่น้อง เห็นบ่นี่ดอกเห็ดเด้นี่พี่น้อง มันว้าย อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนเด้ เฮ้ยอ่อนซ้อนคัก เฮ้ย วาดพี่น้อง อ่อนซ้อนน้ำเมียสูบจ้า อ่อนซ้อนนะจ้าเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปลาเห็ดก็ได้ มุด มุดคักมุดแน่ได้พี่น้องยังค่อยเห็นนะ บ่มุดกับบ่เห็นเพิ่นพี่น้องเพิ่นดอกดำ แห้งฝนตกใส่ เห็นบ่พี่น้องงาม งามเด้อจ้าเอ้านี่ดีพี่น้อง ย่างผ่านไปเจ้าว่า บ่เห็น กลับออกมาเห็นพี่น้องเห็นบ่ จังสี่ล่ะค่ะ เฮ้ย คันพาหาเบิ่งดีๆก็บ่เห็นเด้อจ้า อืม อึบ นั่น ได้ละพี่น้องได้อยู่ได้กินแล้วเด้อพี่น้องบาทเนี่ย ได้อยู่ได้กินแล้วจ้า ไป หมุดปลาน้ำแม่สูอีกก้อนพี่น้อง มาหมุดปลาซอยแม่สูเด้อบาทนี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาดุดอุ้มดุดอุ้ม มีอีกบ่จ้า หาอีกก้อนพี่น้องหาอีกก้อน โอ้ยพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยหมอบ หมอบจนจำดินเด้พี่น้องจังค่อยสิ <laughs> หมอบจนจำดินเด้พี่น้อง <laughs> แม่สุก็หมอบจนจำดินอีหลีเด้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหมานอยู่เด้อจ้า เดี๋ยวแม่สุหม่นปลากันเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่สุหม่นปลาคนเดียวกันบาดนี่พี่น้องยุงยุงสิกัดหมูเจ้า แค่นี้แหละจ้าสวัสดีจ้า